สวัสดีครับคุณผู้ชมครับขอต้อนรับเข้าสู่รายการอาคันตุกะนะครับ วันนี้จะพาคุณผู้ชมไปร่วมพิธีเปิดนิทรรศการ 32 ปี ศูนย์ศึกษาการพัฒนาห้วยฮ่องไคร้อันเนื่องมาจากพระราชดำริ แล้วก็อาจารย์ปิติพัฒน์นะครับจะมาพูดถึงสาเหตุของรถติดแก๊สแล้วมันไม่นิ่งนี่มันเป็นยังไงกันนะครับคุณผู้ชมครับปิดท้ายด้วยอาจารย์งามศิริพักษ์นะครับเขาก็จะมาดูดวงด้วยเบอร์โทรศัพท์ให้ด้วยครับ
อาคันตุกะ
สนับสนุนโดย
สำนักงานคณะกรรมการพิเศษ เพื่อประสานงานโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริ หรือสำนักงานกปร.
วัตถุประสงค์ของการจัดงานในครั้งนี้นะครับคุณผู้ชมครับเพื่อร่วมเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนื่องในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา 87 พรรษา พร้อมทั้งเผยแพร่แนวพระราชดำริซึ่งได้พระราชทานให้ศูนย์ศึกษาการพัฒนาห้วยฮ่องไคร้ ซึ่งดำเนินงานมาตั้งแต่ปี 2525 จนถึงปัจจุบันก็เป็นระยะเวลา 32 ปีแล้วครับรายการอาคันตุกะก็ขออาสาเผยแพร่กิจกรรมการดำเนินงานของศูนย์ให้ประชาชนทุกภาคส่วนได้รับทราบและต้องขอขอบคุณสำนักงานกปร.เป็นอย่างมากเลยนะครับที่ได้ให้โอกาสกับรายการอาคันตุกะ ได้ร่วมเผยแพร่กิจกรรมดีๆตลอดมาขอบคุณมากเลยครับติดตามชมกันเลยครับ
อาคันตุกะ
แอวไหนใครไปแอวไหน
อาคันตุกะ
ไปใสเจ้าสิไปใส
อาคันตุกะ
อยู่อย่างพอเพียงใกล้ตัวความสุขยังมี อยู่อย่างพอดีไม่มีความทุกข์ร้อนในใจ สุขจริง
วัตถุประสงค์ของพระองค์ท่านเนี่ยก็เช่นเดียวกันประการแรกก็คือให้ เป็น อาหาร ของประชาชนนะอาหารประชาชนในท้องถิ่น นะถ้าไม่มีในท้องถิ่นก็เอาที่อื่นลองมาปลูก อันที่สองก็เป็น อาชีพนะบางอย่าง เลี้ยงเห็ดอะไรเงี้ยนะหรือว่าเลี้ยงกบอะไรเงี้ยก็เป็นอาชีพ รวมทั้งพืชอื่นๆเนี่ยก็เป็นอาชีพได้ทั้งหมด นะของชาวบ้าน นี่ถ้าศูนย์ทั้งหมดที่ท่านเลือกทำเมื่อตั้งแต่ปี 2522 เนี่ย คือประเด็นคือ ท่านอยากจะสร้างศูนย์ ผสมผสาน ทุกๆพืชทุกๆวิชาการ ในที่เดียวกัน แต่ว่าท่านเองก็คือราชการเนี่ยไม่ค่อยตามใจท่านตอนนั้นเลยนะก็ เขาจะแยกกรมข้าวกรม วิชาการเกษตรกรมประมงคือแยกงานตัวเป็นส่วนถ้าอยากให้งานเหล่านั้นมาอยู่ในที่เดียวกัน แต่ว่าจะทำทีเดียวเนี่ยมันต้อง ทำตัวอย่างให้ดูราชการเขาไม่เข้าใจเขาก็ไม่ทำ ท่านก็เลยเลือก6 ศูนย์เลือกในจุดที่เป็นตัวแทนของ พืชภูมิประเทศและอาชีพของประชาชน ทั้งประเทศนะก็ตกลงอย่างเลือกที่เขาหินซ้อนเนี่ยมันใกล้กรุงเทพหน่อย นะอันนี้ก็ เขตภาคกลางตอนล่าง แต่แล้วก็มีอะไรพิกุลทองก็คือด้านของที่ที่เป็น ปลูกพวกยางพาราหรือเป็นป่าพรุอะไรเยอะแยะนะดินเป็นพรุอะไรก็พิกุลทอง แล้วก็มาทาง ภูพาน นี่ก็เช่นเดียวกันจะไปคล้ายๆที่นี่ภูเขา แล้วมีที่ราบก็ปลูกชาวบ้านก็ปลูกข้าวที่ บนที่สูงก็ปลูก ตัด ต้นไม้ปลูกไม้ยืนต้นท่านก็เอาทำที่นั่นไปให้ไปแก้ ห้วยคล้ายนี่ก็เช่นเดียวกันที่ผม เรียนให้ฟังแล้วว่า เพื่อป้องกันไม่ให้ป่ามันไหม้หรือป่ามันสูญเสียไปแล้วก็ แยกปลูกพืชให้ถูกต้องยืนต้นก็ปลูกที่สูงพืชอาหารอยู่ล่าง นะครับ ภาคเหนือก็มีที่นี่นะครับ ภาคกลาง เนี่ยความจริงไม่มีเขาซ้อนอันเดียวนะครับ แล้วก็มีภาค กลางตอนล่างก็คือที่ห้วยทราย นะครับนะนี่ก็รู้สึก60อย่างที่คุณเขาหินซ้อนคุ้งกระเบนก็เป็นเขต ที่ดิน ที่อยู่ ใกล้ๆริมชายทะเลนะมาชายปลูก ชาวบ้านเลี้ยงจับปลาได้จับปลาทะเลได้สัตว์ทะเลได้แต่เดียวกันบนบกก็ มีผู้ปลูกพืชได้อะไรเนี่ย เลี้ยงปลาได้เลี้ยงอะไรนะทั้งหมดก็60อาชีพต่างๆกันในสภาพภูมิประเทศต่างกัน ทางเหนือนี่ก็ค่อนข้างจะเห็นไหม มีฤดูแยกแน่นอน ทางใต้พิกุลทองนี่ก็เรียกว่าเหมือนภาคใต้เลยฝนตก8 เดือนอะไรเงี้ยนะเป็นตัวแทนนี่ท่านก็ส่งงานมาได้พอสมควร ใจเองนะผมเองก็อยากจะว่า อยากจะคือ ทายใจพระองค์ท่านนะว่าจะยังอยากจะเพิ่มอีกอยากให้ได้ขาดทับตามแต่ตอนหลังท่านประสุขภาพใหม่เขาลดลงเนี่ยท่านก็ไม่สามารถ ที่จะสร้างได้ ทางกระทรวงเกษตรก็เคยทำเลียนแบบนะทำเลียนแบบแต่ก็ไม่ต่อเนื่อง ที่ขอนแก่นนะศูนย์ท่าพระนะขอนแก่นที่ชัยนาทก็มีศูนย์ ชัยนาท ที่ทางภาคใต้ที่สงขลาก็มีศูนย์แบบเดียวกันแต่ไปแล้วก็เริ่มหมด เชียงใหม่ก็มีศูนย์ แล้วตอนหลังสร้างที่ดอย ที่ใกล้ๆนะ ใกล้มหาลัยเชียงใหม่ บนดอย เสร็จแล้วก็ พอเปลี่ยนเจ้าหน้าที่เปลี่ยนทิบดีเปลี่ยนอะไรก็เลิกหมดเวลานี้ก็เลยเป็นงานอื่นไปนะก็ไม่ต่อ ผมเองก็เคยคิดว่าตอนที่พระองค์มีพระชนมายุ 2,500 ฉลองที่เราฉลอง 2,587 อะไรนะก็คิดว่าอยากจะแนะให้ ราชการสร้างเพิ่มสัก3ศูนย์ เพื่อเป็นตัวเลข คืออย่างน้อยก็เป็นศูนย์ที่ ให้กรมวิชาการเกษตรมาดูแลสักศูนย์หนึ่งให้กรมปศุสัตว์มาดูแลสักศูนย์ กรมข้าวมาดูแลสักศูนย์แต่ว่าเนื่องจากเหตุการณ์ต่างๆก็ไม่สามารถดำเนินไปได้นะครับเพราะเวลานี้ศูนย์ที่6ศูนย์เนี่ยจะดูแลโดยหน่วยราชการ 3-4 หน่วยนะมีกรม พัฒนาที่ดิน2แห่งคือเขาหินซ้อนกับพิกุลทอง มี กรมชลประทาน2แห่งคือที่ห้วยคล้ายกับภูพาน แล้วก็มีตำรวจชายแดน ที่ห้วยทราย แล้วก็มีกรมประมงที่ คุ้งกระเบน นี่กรมที่ใหญ่ๆที่ควรจะดูแลศูนย์เนี่ยก็มี3ศูนย์คือข้าว กรมวิชาการเกษตร ปศุสัตว์ แต่ก็ไม่สำเร็จนะก็อย่างว่าราชการเนี่ยเขายังไม่ค่อยอยากรวมเรื่องไงไม่ทราบนะก็งบประมาณไม่มีอะไรก็คืออยากชวนให้มาดูนะครับแต่ว่าศูนย์เนี่ยมันก็เป็นศูนย์หนึ่งที่ ตั้งไกลจากเมือง ไกลจากที่ประทับ นะครับ ผิดกับศูนย์อย่างพิกุลทองหรือศูนย์ภูพาน ศูนย์ ห้วยทรายซึ่งใกล้ที่ประทับของท่านนะท่านประทับได้ มาอยู่นี่เนี่ยท่านต้องประทับในเมืองที่ชลประทานอะไรเงี้ย ก็เลยการประชาสัมพันธ์หรือคนที่รู้จักก็น้อยหน่อยก็แต่ เราก็พยายามทำนะอย่างวันนี้ครับผมก็ได้ความคิดจากท่านรองผู้ว่าเอง ว่าเราควรจะ ถ้ามีระบบไลน์ ก็ส่งเลยนะส่งไปให้ศูนย์ต่างๆของเราทั้ง8ศูนย์หรือที่ไหนที่เราส่งไลน์ได้หน่วยงานส่งไปเลยให้เห็นนะแล้วก็ให้เขาส่งมาแต่ในท้องถิ่นเนี่ยทำอยู่แล้ว นะครับ ผมจำได้บางปีเนี่ยเราต้องมีงบประมาณรับ เด็กนักเรียนจากรอบๆเนี่ยมาดูนะ คุณจะเห็นที่นี่กับพิกุลทองต่างกันนะพิกุลทองเด็กเต็มไปหมดเลยเพราะมันใกล้นะแล้วก็ มันใกล้แล้วก็ทุกหมู่บ้านมันเมืองมันใกล้กัน ที่นี่มันไกลในโรงเรียนอย่างนี้ข้ามเขาไปเนี่ยมาไม่ได้แล้ว นะเราไม่ให้รถไปรับอะไรกันเขาก็มาไม่ได้กัน
รู้ไหมว่าท่านทำมาแล้วเท่าไหร มีกี่หมื่นกี่พันโครงการสร้างไว้
ในงานของศูนย์ศึกษาการพัฒนาเนี่ย ก็จะมีส่วนที่สำคัญอยู่3เรื่อง เรื่องแรกก็เป็นเรื่องของงานศึกษาวิจัย ซึ่งเรื่องนี้ก็มีคณะกรรมการดูแลอยู่ของศูนย์ศึกษานะครับ ส่วนที่2ก็คือการขยายผล ก็จะมีเรื่องของการสาธิต การทำอาชีพต่างๆทางด้านการเกษตรเนี่ย ในศูนย์ศึกษาแล้วก็ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องพืชประมงปศุสัตว์ หรือการรักษาป่าไม้ต้นน้ำลำธารนะครับ ส่วนที่3เนี่ยเป็นเรื่องของการบริหารและการประชาสัมพันธ์ ซึ่งเรื่องนี้ดำเนินการอย่างต่อเนื่องมาตลอดและคงจะ ดำเนินการต่อไปที่ศูนย์ศึกษาเนี่ยนะครับ ปัจจุบันคงจะเห็นว่าป่าไม้เนี่ยได้ขึ้นมาเต็มและซึ่งเมื่อเริ่มต้นเมื่อ32ปีที่แล้วเนี่ย พื้นที่เนี่ยจะไม่มีต้นไม้ จะเป็นเรื่องของเสื่อมโทรมดินเสื่อมโทรม ก็ ท่านได้หาน้ำตามแนวของพระเจ้าอยู่หัวเนี่ยท่านได้จัดหาน้ำก่อนที่ศูนย์ห้วยฮ่องไคร้นี่ก็มีอ่างเก็บน้ำ7แห่ง แล้วก็มี บ่อเล็กๆอีกประมาณ5แห่งสำหรับสร้างความชุ่มชื้นทำให้การฟื้นฟูป่าไม้เนี่ย สามารถกลับมาได้ อย่างที่เห็นจนปัจจุบันนี้อันนี้ก็เป็นแนวพระดำริของพระองค์ท่าน ส่วนที่2เนี่ยเป็นเรื่องของการปรับปรุงดิน แน่นอนแต่ก่อนไม่มีการปลูกพืชอะไรขึ้นมาปัจจุบันก็มีทั้งเรื่องของการเกษตรประณีต มีการปลูกพืชผักต่างๆนะครับและไม้ผลด้วย และนอกจากนั้นก็จะมีเรื่องของกิจกรรมเกษตรในแง่ของ ประมง ปศุสัตว์ต่างๆเนี่ยซึ่งอันนี้เป็นแนวพระดำริของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและปัจจุบันก็คงจะเห็น ได้อย่างชัดเจนว่า ได้ประสบความสำเร็จแล้วครับนอกจากพื้นที่รอบศูนย์แล้วเนี่ยก็คงจะเป็นที่อบรมให้ความรู้นะครับ แก่เกษตรกรทั่วไปเนี่ยในพื้นที่จังหวัดภาคเหนือภาคกลางภาคใต้มาได้หมดนะครับ ก็มีความรู้อยู่ในนี้ไม่ว่าเป็นเรื่องอย่างที่เรียนเรื่องป่าไม้เรื่องการประกอบอาชีพ เรื่องของการ ดูแลรักษาป่าการจัดการบริหารน้ำอะไรต่างๆอย่างนี้เป็นต้นครับ ที่รอบศูนย์ที่จะมีตัวอย่างความสำเร็จของเกษตรกรนะครับในแง่ของ การเพาะเห็ด การปลูก ไม้ผล การเลี้ยงกบอะไรต่างๆนานาที่ เกษตรกรต้นแบบ เหล่านี้ได้มาเรียนจากศูนย์ศึกษา ก็ออกไปประกอบอาชีพจนประสบความสำเร็จและเขาก็ยังเป็นครู สำหรับเกษตรกรที่มีความสนใจเนี่ยก็ให้ช่วยกันสอนกันเองเกษตรกรคุยกันเองก็คงจะเป็นวิธีหนึ่งในการ ถ่ายทอดความรู้ครับ
ชื่อนพรัตน์ภาสุดค่ะเป็นอยู่ในหมู่บ้านแม่ฮ่องไคร้อะค่ะ เป็นหมู่บ้านรอบศูนย์ค่ะ ปัจจุบันเป็นแม่บ้านค่ะ ค่ะ ล่าสุดนี้นะคะ ก็อบรมเกี่ยวกับ การทำชาผักเชียงดาค่ะ แล้วก็การทำธูปสมุนไพรอะไรเงี้ยค่ะ ศูนย์แห่งนี้นะคะก็คือว่า ได้มีการสร้างอาชีพสร้างรายได้ให้กับชาวบ้านที่อยู่รอบศูนย์ อีกทั้งยัง ชาวบ้านเกษตรกรที่อยู่ทาง ภาคเหนือค่ะ แต่จังหวัดภาคเหนือก็เข้ามาอบรมมาหาความรู้ในนี้ได้ค่ะ ค่ะ อย่างแรกก็คือได้เห็น ดอกไม้ เมืองหนาวอะไรเงี้ยค่ะ ที่พระองค์ท่าน สนับสนุนให้เกษตรกรปลูกค่ะ ก็รู้สึกสวยงามตื่นตาตื่นใจมากค่ะ ค่ะ ทั้งสองพระองค์ทรงรักประชาชนคนไทยอะค่ะ ก็ท่านก็ได้มอบแต่สิ่งดีๆให้กับประชาชนค่ะ ค่ะ ก็อยากให้พระองค์ท่านทั้งสองพระองค์ มี สุขภาพพลานามัยที่แข็งแรงตลอดไปอยู่คู่กับประชาชนคนไทยตลอดไปค่ะ
กลับมาพบกับรายการอาคันตุกะช่วงรอบรู้เรื่องรถกับอาจารย์ปิติพัฒน์เหมือนเดิมครับคุณผู้ชมครับสวัสดีครับอาจารย์ครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ
สวัสดีครับ
เราก็ให้ความรู้ผมชอบนะในบางเรื่องเนี่ยที่คุณผู้ชมถามมาโดนใจเลยนะ คือไม่รู้พอถามอุ้ยเรื่องนี้เราก็ไม่เคยสังเกตนะอย่างเทปที่แล้วที่อาจารย์บอกว่า ก่อนสตาร์ทเครื่องรบกวนแตะเบรกนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยโอเคนะหลังนั้นได้ฟังจากรายการแล้วนะกลับไปคราวนี้ก่อนสตาร์ทแตะนะ
เออ safety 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 safety
อะไรอย่างเงี้ยครับคุณผู้ชมครับเอาละครับอย่างที่เรียนให้คุณผู้ชมทราบนะครับว่า หัวข้อเรื่องวันนี้ครับสาเหตุของรถผมติดแก๊สอะสมมตินะแล้วแบบเครื่องผม ดับบ้างเดินไม่เรียบอะไรเงี้ย
เดินไม่เรียบเดินไม่เรียบ
มันเยอะนะสาเหตุนะ
ก็ใช้แก๊สใช่ไหม
ใช่ใช่แต่ขนาดบางครั้งใช้น้ำมันด้วยนะอะไรด้วยแบบผมมั่วไปหมดเลยอาจารย์
คือจริงๆแล้วมัน ถ้าในกรณีที่ เราต้องเช็คก่อนว่าไม่เรียบเพราะในขณะที่ใช้แก๊สหรือเปล่า
ไม่เรียกเขาถนนไม่เรียกวิ่งมัน
มันต้องคุยข้างนอกไหม
<laughs> โทษเข้าเรื่อง
คือรถใช้แก๊สเนี่ยหมายความว่าใช้น้ำมันก็ได้ ใช้แก๊สก็ได้
ครับผม
ทีนี้ถ้าเกิดในกรณีเครื่องเดินไม่เรียบเนี่ย เฉพาะใช้แก๊สแล้วไม่เรียบ หรือไม่เรียบทั้งสองอย่าง
ใช้แก๊สครับไม่เรียบ
เบื้องต้นเนี่ยการที่เครื่องเดินไม่เรียบในขณะที่ใช้แก๊สเนี่ย ก็แน่นอนที่สุดก็เป็นเพราะเกี่ยวกับระบบแก๊สนั่นแหละ ถูกไหมฮะ
ถูกครับ
เพราะถ้าน้ำมันโหนิ่งเลยนิ่งเลย
ก็
ก็แสดงว่า มีปัญหาที่ตรงแก๊ส ในกรณีที่เป็นทั้งคู่เลยเนี่ย เราต้องเริ่มต้นจากการเช็คกันน้ำมันก่อน เริ่มต้นการเช็คต้องเช็คจากระบบน้ำมัน
ครับ
ว่ามันเป็นอย่างไร ถ้าไม่เรียบทั้งคู่ แปลว่าเราจะต้องเช็คจากน้ำมันว่าระบบหัวฉีดเนี่ย
ครับ
มันใช้การได้ปกติไหมเพราะปกติเราใช้แก๊สเนี่ยก็จะไม่ค่อยได้ใช้น้ำมัน
อ่าใช่ส่วนใหญ่ใช้แก๊ส
หัวฉีดน้ำมันก็เปรียบเสมือนที่ฉีดผ้าเวลารีดผ้า
อ่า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 ใช่
เป็นฝอย ถ้าเราทิ้งไว้นานๆไม่ค่อยได้ฉีดสิ่งสกปรกมันไปตันตรงหัวจ่ายหัวฉีด
อ่า
ฉีดไปมันก็จะอาจจะตันมันไม่ค่อยออกไงต้องพยายามถึงจะออก
อื ม
เพราะฉะนั้นหัวฉีดน้ำมันเป็นแบบนั้น
อืม
ในกรณีเราไม่ค่อยได้ใช้นานๆหรือใช้น้อยมันก็จะมีโอกาสเป็นอย่างนั้น
ครับ
มันก็ไม่เรียบ อันนี้คือเกี่ยวกับน้ำมันเพราะฉะนั้นน้ำมันเดินดีแสดงว่าระบบทุกอย่างของรถคันนี้
ครับ
มันสมบูรณ์ละ
อืม
นะฮะ
ปกติ
ปกติ
อ่า
ถ้าไม่ดีก็ไปล้างหัวจ่ายหัวฉีด เหมือนกับถอดไอ้จุกน้ำมันล้าง
อ่าอ่าอ่า
แต่ถ้าเดินดีอาจจะไป
อ่าจบไป
เราสิ่งที่เราทำก็คือไป tune up แก๊ส
ครับ
แก๊สเดินไม่ดีก็ไป tune up แก๊สเป็นวิธีที่ผมว่าง่ายสุด tune up ก็คือหมายความว่า ตั้งค่าการจ่ายตั้งค่าความสัมพันธ์ของอากาศของเชื้อเพลิงให้มันอยู่ในเกณฑ์สมบูรณ์ที่สุด
อื ม
ถ้าเราทำให้สมบูรณ์แล้ว ยังเป็นอยู่
โอ้ยุ่งเลย
อาจจะเป็นเกี่ยวกับเครื่องยนต์แต่ผมมีความเชื่อว่าถ้าในกรณีเคสนี้นะ
ครับ
น้ำมันเดินดีโอเคเรียบ
อ่า
แก๊สไม่ดี tune up จบ
อืม
ถ้าน้ำมันเดินไม่ดี tune up น้ำมันล้างหัวฉีดน้ำมันทุกอย่างแล้วก็ยังไม่ดีอยู่
โอ้
แก๊สก็ไม่ดี tune up แล้วก็ไม่ดี อาจจะเป็นที่ระบบของเครื่องยนต์
อายา
นึกออกไหมฮะ เพราะฉะนั้นถ้าน้ำมันเดินเรียบเนี่ย โอกาสที่จะเป็นเกี่ยวกับเครื่องยนต์ ก็คงยากกว่า
อืม
เพราะว่าน้ำมันมันสมบูรณ์แต่ก็จะมีอีกอยู่จุดหนึ่งพี่ดูครับ จุดที่ก็คือแก๊สเนี่ยมัน sensitive มาก โดยปกติ ระบบไฟของรถยนต์เนี่ย ไฟที่ผมพูดถึงไม่ใช่ไฟจากแบตเตอรี่นะ
อืม
ไฟจากจานจ่ายคือไฟที่เข้าหัวเทียน
อ่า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 
ไฟเขาเรียกไฟจุดระเบิด
ครับ
สายหัวเทียน ปกติรถใช้น้ำมันเนี่ยก็จะมีสายหัวเทียนนั่นแหละใช้แก๊สก็ใช้สายหัวเทียนเหมือนกัน
อืม อันเดียวกัน
ทีนี้ โดยปกติรถพี่ตุ่นใช้น้ำมันอยู่เนี่ยโอ้โหเดินดีทุกอย่างสมบูรณ์หมดเลยนิ้งเลย
นิ่งเลยอ่า
พอพี่ตุ่นติดแก๊สปั๊บ อ้าวทำไมมันสะดุดไม่ดีล่ะ
ลวนเลยลวนเลย
คือรถใช้แก๊สเนี่ยจะกินไฟจุดระเบิด มากกว่าน้ำมัน
เอาเหรอ
เพราะฉะนั้นเนี่ย บางทีใส่หัวเทียนเราเกิดความเสื่อมโทรมเก่า แต่ใช้น้ำมันโอเค
อืม
เหมือนรถดอกยางไม่ค่อยมีอ่ะขับตรงๆโอเคพอโค้งปั๊บมันต้องใช้แรงเสียด ไม่โอเค
อืม
เหมือนกันนะใช้น้ำมันโอเคเพราะมันไม่ได้ใช้ ระบบไฟอะไรมากมาย
ครับ
แต่พอใช้แก๊สปั๊บมันดึงไฟเลย
อ๋อ
รู้สึกได้ว่าเฮ้ยมัน ระบบนี้มันไม่ค่อยดีนี่ จำเป็นต้องเปลี่ยนสายหัวเทียน เพราะฉะนั้นเนี่ยบางจุดของแก๊สที่มันเดินไม่เรียบเนี่ยอยู่ในน้ำมันน่ะมันอาจจะโอเคก็ได้
อืม
เสื่อมโทรมเหมือนกันแต่เสื่อมโทรมยังไม่ออกอาการให้เห็น
เพราะเป็นน้ำมัน
เพราะเป็นน้ำมัน นะฮะไม่ดึงมากแต่พออยู่ในแก๊สปั๊บความเสื่อมโทรมมันชัดเจนเลย
อืม
เซนซิทีฟมากแก๊ส
ออกมาให้เห็นกันเลยอ๋อ
ออกเลย ใช่ เพราะฉะนั้นเราต้องมีความรู้บ้างไม่งั้นเนี่ยถ้าเราไปที่ศูนย์หรือไปที่อู่ศูนย์บริการอู่ซ่อมข้างนอกเนี่ย คงเรื่องใหญ่
ผมเรื่องใหญ่ใช่
คงเรื่องใหญ่
ต้องรู้เบื้องต้นไว้บ้างแล้วหัดดูเอ๊ะมีอีกอันหนึงบางทีนะ เป็นอย่างเงี้ยเราเหยียบก็ไม่ค่อยจะขึ้น
ครับ
เป็นได้
คือ
เป็นได้
เหยียบไม่ขึ้นเนี่ยเบื้องต้นเนี่ย
ไม่ต้องใช้แก๊สนะต้องการใช้แก๊สนะ
ใช้แก๊ส คือแก๊สมันมีการปรับจูน ให้กินแก๊สมากน้อยได้
อืม
นะฮะอันนี้พูดถึงทั้งสองระบบเลยนะทั้งระบบหัวฉีดหรือระบบเป็นระบบธรรมดามิกเซอร์ธรรมดา
ครับ
ถ้าเราปรับให้กินแก๊สน้อย มันก็จะ ความแรงหรือว่าออกตัวมันก็จะอืด
อ๋อ
นะฮะ
กินเชื้อเพลิงน้อยว่างั้นเถอะเหมือนม้ากินน้อยแล้วแบบ
เชื้อเพลิงน้อย ไม่ใช่ละ
ไม่ใช่มันล้อเล่น
ทีนี้เนี่ย อันนี้คือเบื้องต้น แต่อาจจะอืดด้วยอย่างอื่นก็ได้แต่อันนี้ผมคุยที่ว่ามันน่าจะเป็นไปได้เหมือนอยู่ๆรถสตาร์ทไม่ติดน้ำมันหมดไหม
อ่าอ๋อ
แบตหมดแล้วเปล่า
อ่าใช่
คือเบื้องต้นก่อน
อ่า
นะฮะซึ่งเชิงลึกมันก็ต้องมีอีกหลายหลายข้อจำกัด
ครับผมเอาละครับคุณผู้ชมครับสำหรับท่านที่รถใช้แก๊สนะครับก็เข้าตามระยะเขาก็ได้เช่นพี่ติดวันนี้เลยนะอีก1
นะครับ
เดือนเป็นอะไรไม่เป็นไม่รู้เข้ามาตามที่เขาบอก
ฮะ
แล้วก็อีก10,000 กิโลเข้ามาอีก10,000 กิโล
พี่ตุ่นเคยอย่างนี้ไหม อย่างโทรศัพท์มือถือเราเนี่ย
อือฮึ
มันจะมีแอปพลิเคชันอยู่ตัวนึงที่เป็นตัวแบบเหมือนเคลียร์ระบบ
อ่าอ่าอ่า
เหมือนล้างระบบ เหมือนอย่างสมมติ Android เนี่ยมีตัว อะไรทุกอย่างมันเคลียร์ระบบ
อ่า Master Clean อะไรก็ว่านะ
คือระบบเกี่ยวกับพวกคอมพิวเตอร์พวกเกี่ยวกับไอทีพวกนี้มันจะมีไวรัส
ใช่ใช่
นะฮะ วิธีการง่ายๆคือปิดเครื่องเปิดใหม่อะไรที่เราทำกัน
ครับ reboot ไป reset ไป
ระบบแก๊สหัวฉีดก็เหมือนกัน
ฮะ
มันจะมีกล่องควบคุมโดยใช้กล่องสมอง
อ่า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 
คือเราใช้ไปนานๆเนี่ยกล่องพวกนี้อันนี้พูดถึงน้ำมันเนี่ยนะระบบของรถยนต์ทั่วไปที่มันเป็นระบบค่อนข้างซับซ้อนเนี่ย ใช้ไปนานๆเนี่ยมันก็จะมี ไวรัส
อื
อ่อนๆ
ม
คือมันบางทีมันจะลวนเลินอะไรไปหมดเลย ซึ่งเราก็ควรจะต้องเข้าไปเคลียร์ระบบไปเซตเคลียร์ระบบบ้าง
อืม
จากการใช้คอมพิวเตอร์ เข้าไป เคลียร์ reset ใหม่เหมือนกับเราปิดเครื่องเปิดใหม่โทรศัพท์มือถือเรา
อ่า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 อา
หรือก็ใช้แอป ประมาณนั้นนะฮะเพราะฉะนั้นบางครั้งเนี่ยมันไม่ต้องไปจูนเจินอะไรหรอก
อ๋อ
เข้าไปเคลียร์ระบบ reset ใหม่ มันอาจจะดีขึ้นก็ได้ในระดับหนึ่งถ้ามันไม่มีอะไรเสียหายมากนะ
ครับ
ฮะ
อืมนี่แหละครับคุณผู้ชมครับก็อย่างที่บอกนะครับว่าแก๊สไม่ได้มาจากโรงงาน
มันเหมือนกัน
เพราะรถผมเนี่ยรถมาจากโรงงานคือน้ำมันอย่างเดียวแล้ว
ใช่ฮะ เฟอร์รี่พี่ตุ่นใช่ไหมเฟอร์รี่อ๋อ
ไม่ใช่แล้วก็
คนที่ติดแก๊ส
ติดแก๊สเข้าไปเพื่อเป็นเสริมให้ประหยัดว่างั้นเถอะอะไรนู่นนี่นะซึ่งเราเคยคุยไปแล้ว
เนี่ย เอารายได้น้อยเนี่ยรายได้น้อยเนี่ย
รายได้น้อย <laughs> เราเคยคุยไปแล้วไงเราใช้แก๊สเราใช้มาประมาณนี้นะครับคุณผู้ชมอะไรที่มันเสริมเข้าไปก็ดูแลมันนิดหนึ่งอย่างที่อาจารย์ได้แนะนำไว้แล้ววันนี้นะครับก็ต้องขอขอบคุณอาจารย์ปิติพัฒน์ครับ
ครับ ครับสวัสดีครับ
แล้วก็ต้องขอขอบคุณคุณผู้ชมทุกท่านนะครับที่ติดตามรายการอาคันตุกะช่วงรอบรู้เรื่องรถกับอาจารย์ปิติพัฒน์ขอบคุณครับสวัสดีครับ
ครับ แล้วเจอกันครับ
สวัสดีค่ะท่านผู้ชมคะวันนี้รายการอาคันตุกะขอนำท่านผู้ชมนะคะมาพบกับความรู้เกี่ยวกับเลขศาสตร์ค่ะตามที่นัดกันไว้นะคะวันนี้ค่ะอาจารย์จะมาให้ความรู้เกี่ยวกับเรื่องเลขศาสตร์เบอร์โทรศัพท์นะคะซึ่งกำลังฮิตค่ะไม่ว่าจะวัยรุ่นนะคะตอนนี้เราก็มาสนใจเกี่ยวกับเรื่องเลขศาสตร์ค่ะสำหรับเบอร์โทรศัพท์นะคะที่เราใช้อยู่ในชีวิตประจำวันค่ะตอนนี้นะคะวัยรุ่นเราเนี่ยมีความสนใจมากๆนะคะสำหรับนักเรียนนักศึกษานะคะที่บางคนเนี่ยรู้สึกว่า อืดนะคะเฉื่อยแล้วก็ไม่มีความขยันนะคะเราสามารถที่จะเลือกเบอร์โทรศัพท์นะคะที่ทำให้ชีวิตของเราเนี่ยมีความ active ขึ้นมานะคะหมายเลขเบอร์โทรศัพท์นะคะที่วันนี้เนี่ยจะให้ความรู้กับท่านผู้ชมค่ะสำหรับน้องๆนะคะที่มีโอกาสดูรายการอาคันตุกะนะคะเลขโทรศัพท์ที่เราเนี่ยสามารถที่จะมีความ active ขึ้นมานะคะ เบอร์นี้ค่ะก็คือเลข4แล้วก็เลข5นะคะซึ่งรวมกันเนี่ยเป็น9สำหรับตำราของอาจารย์นะคะเบอร์โทรศัพท์เนี่ยเราไม่ได้ดูคือ7ตัว9ตัวหรือว่าอะไรทั้งนั้นนะคะเราดู3ตัวที่มีความสำคัญสำหรับชีวิตเราซึ่งรวมแล้วเนี่ยจะทำให้ดวงดาวเนี่ยไม่เป็นคู่ศัตรูนะคะสำหรับท่านผู้ชมค่ะที่ทำงานเกี่ยวกับเรื่องเซลล์นะคะเรื่องการพูดก็เช่นกันค่ะเราก็จะต้องใช้เลข59หรือว่าเลข45ได้นะคะตรงนี้แต่ว่าขอให้รวมเป็นดวงดาวที่ดีเช่นรวมเป็นราชาโชคนะคะก็คือเลข11ตรงนี้ถือว่าโอเคนะคะ ค่ะสำหรับท่านผู้ชมนะคะที่ค้าขายทั่วไปนะคะไม่ว่าจะค้าขายสิ่งใดนะคะอาจารย์แนะนำค่ะเลข24นะคะดาวจันทร์กับดาวพุธเนี่ยเป็นดาวคู่มิตรซึ่งจะทำให้มีลูกค้าเนี่ยเข้ามานะคะในร้านเราแล้วก็ทำให้ตัวเราเนี่ยมีเสน่ห์ค่ะ ค่ะสำหรับความรู้ในรายการนะคะที่มาพูดเกี่ยวกับเรื่องเลขโทรศัพท์นะคะสำหรับท่านผู้ชมค่ะที่มีอาชีพนอกจากนี้ไม่ว่าจะเป็นอาชีพทหารหรือตำรวจนะคะซึ่งความรู้ในวันนี้เนี่ยยังไม่โดนใจท่านผู้ชมค่ะสามารถที่จะติดต่อนะคะดูดวงได้นะคะตามเบอร์ที่ขึ้นหน้าจอนี้ค่ะนะคะสำหรับในวันนี้ค่ะรายการอาคันตุกะต้องขอลาท่านผู้ชมนะคะพบกันในทุกๆเทปของรายการนะคะต้องกล่าวคำว่าสวัสดีค่ะโชคดีและมีความสุขนะคะสวัสดีค่ะ
อาคันตุกะ
แอวไหนใครไปแอวไหน
อาคันตุกะ
ไปใสเจ้าสิไปใส
อาคันตุกะ
ไปไหนนุ่ยอยากไปไหน
อาคันตุกะ
แอวไหนใครไปแอวไหน
อาคันตุกะ
ไปใสเจ้าสิไปใส
อาคันตุกะ
ไปไหนนุ่ยอยากไปไหน
อาคันตุกะ
ไปไหนครับเดี๋ยวผมพาไป
อาคันตุกะ
ไปเปล่า
ตุกา